ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ มือถือคุณอาจไม่ปลอดภัย เช็คด่วน ขั้นตอนแก้ไขหากโทรศัพท์โดนรีโมท ดูดเงินจากบัญชีในโทรศัพท์ จากกรณีที่มิจฉาชีพหลอกให้กดลิงก์ เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่ได้อยู่ใน App Store หรือ Play Store ทำให้ถูกติดตั้งแอปพลิเคชัน Remote Access ลงบนโทรศัพท์มือถือ ส่งผลให้มิจฉาชีพสามารถควบคุมโทรศัพท์ และโอนเงินออกจากบัญชีของเราได้ ทางตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี แนะนำหากโทรศัพท์ถูกรีโมทควบคุมจากระยะไกล ให้รีบทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง หากยังสามารถสัมผัสหน้าจอโทรศัพท์ได้ ให้รีบตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต โดยการปิด Wi-Fi ปิด cellular ปิดบลูทูธ และเปิด Airplane Mode หรือโหมดเครื่องบิน จากนั้นลบแอปแปลกปลอมออกจากเครื่องทันที สอง หากไม่สามารถสัมผัสหน้าจอได้หรือหน้าจอเป็นสีดำ ถ้าระบบ iOS ให้กดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้ง จากนั้นกดปุ่มลดเสียงหนึ่งครั้ง จากนั้นกดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะขึ้นรูป Apple เมื่อเครื่องเปิดมาใหม่ให้รีบตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต โดยการปิด Wi-Fi ปิด cellular ปิดบลูทูธ และเปิด Airplane Mode หรือโหมดเครื่องบิน จากนั้นลบแอปแปลกปลอมออกจากเครื่องทันที ถ้าระบบ Android ให้กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที รอจนหน้าจอดับไป จากนั้นรอจนกว่าเครื่องจะเปิดขึ้นใหม่ อาจใช้เวลาสักระยะหนึ่ง เมื่อเครื่องเปิดมาใหม่ให้รีบตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต โดยการปิด Wi-Fi ปิด cellular ปิดบลูทูธ และเปิด Airplane Mode หรือโหมดเครื่องบิน จากนั้นลบแอปแปลกปลอมออกจากเครื่องทันที สาม หากไม่สามารถทำตามขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองได้ ให้ปิด Wi-Fi เราเตอร์และถอดปลั๊ก จากนั้นให้ถอดซิมออกจากโทรศัพท์มือถือทันที วิธีป้องกันเบื้องต้นมีดังนี้ ห้ามกดลิงก์หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่ได้อยู่ใน App Store หรือ Play Store ทั้งนี้หากพบปัญหามิจฉาชีพออนไลน์ สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ เอ โอ ซี โทร หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เพื่อทำการอายัดบัญชีคนร้ายและดำเนินคดีตามกฎหมายกับมิจฉาชีพต่อไป